ช่วงผู้หญิงรักสุขภาพ
โอ้ยหลายคนยุคนี้นะคะ จะมีปัญหาปวดหลังปวดไหล่หรือบางคนก็รู้สึกว่าไหล่จะติดปัญหานี้อย่านิ่งนอนใจนะคะ โดยเฉพาะสาเหตุเกิดจากอะไรไปฟังจากคุณหมอฮายิตกันเลยค่ะ
เอ็นข้อไหล่อักเสบมักจะพบในผู้ป่วยที่วัยกลางคนและวัยสูงอายุนะครับ หรือว่า นักกีฬาที่ใช้ไหล่ค่อนข้างจะเยอะนะครับทำให้เกิดภาวะเอ็นไหล่อักเสบมักจะเกิดจาก มีการเสียดสีของตัวกระดูกส่วนนี้ครับเราไปทำให้มีการเสียดสีกับเอ็นในขณะที่เราเวลาเรา ขยับแขน ถ้ามีการเสียดสีบ่อยๆเข้านะครับนะก็จะทำให้มีภาวะเอ็นหัวไหล่ฉีกขาด
คือไป ปั่นจักรยานนะครับแล้วล้มมาเอา
ครับ
ข้างขวาเนี่ยมันลง
ครับผม
แล้วทีนี้ตอนนี้มันเริ่มเจ็บแล้วมันยกแขนไม่ค่อยขึ้น
หมอขออนุญาตตรวจนิดนึงนะครับนะ
นะครับ
ลักษณะอาการของเราเนี่ยที่มีอาการเจ็บแล้วก็แขนไม่มีแรงเนี่ยน่าจะเป็นจากเอ็นในข้อต่อไหล่เรามันมีการฉีกขาดนะครับสามารถรักษาได้โดยการผ่าตัดส่องกล้องนะครับนะส่องกล้องเข้าไปเย็บซ่อมเอ็นนะครับการผ่าตัดโดยการส่องกล้องข้อดีก็คือแผลจะเล็กผู้ป่วยก็มีการบาดเจ็บ ตรงบริเวณกล้ามเนื้อ ส่วนที่ได้รับการผ่าตัดเนี่ยน้อยกว่าการผ่าตัดแบบเปิดนะครับพักฟื้นไม่นานครับผ่าตัดส่องกล้องนอนโรงพยาบาล วันถึง2วันนะครับนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ อาจจะมีการทำกายภาพบำบัดพอหายดีแล้วเนี่ยนะครับคุณก็จะสามารถกลับไปปั่นจักรยานได้เหมือนเดิมครับผม
ใครที่มีอาการแบบนี้ไม่ต้องกังวลแล้วนะคะ อย่างที่คุณหมอบอกค่ะ มีการรักษาแบบผ่าตัดสองกล้องที่เจ็บน้อยและแผลเล็กด้วยนะคะ ไปปรึกษากับคุณหมอฮายิตได้โดยตรงเลยค่ะ
สนับสนุนช่วงโดยโรงพยาบาลมิชชั่น